แล้วเราจะซ่อมยังไงอะเพราะว่าตัวถังมันเป็น
ตัวนี้เราก็จะใช้กาวนะครับแล้วก็การยิง
monocoque เนาะ อ่าฮะ
rivet ครับเราจะไม่เชื่อมครับเชื่อมเมื่อไหร่เสียความแข็งแรงเมื่อนั้นครับเราจับซุ้มโช้ค3มิติครับ
อ่าครับ ครับผม อ่าครับ
พอจับปุ๊บเราก็ดีดลงแค่นี้ก็จบแล้วครับ
อ๋อ
ง่ายมากครับง่ายมากสำหรับ V10
ครับผมคันนี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่
ค่าใช้จ่ายคันนี้ประมาณ1.5 ล้านครับ
ประมาณ1.5 ล้านระยะเวลากี่วันนะพี่
ประมาณ7วันครับ
7 วันโอ้ทุกคน7 วันสามารถซ่อมรถได้นะขอดูภายในนิดนึง
ในกรณีของ1.5 ล้านนี่คือ
อ่าฮะ
สำหรับแค่ โครงสร้างตัวถังนะครับ
อ่าครับผม
ถ้าเกิดรวมถึงพวกระบบภายในพวกคอนโซลที่ต้องเปลี่ยนใหม่
อ่า
คันนี้น่าจะปาไปถึง2.5 ล้าน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อู่ V10 Garage นะวันนี้จะพาทุกคนไปชม Audi R8 นะเพื่อนคันนี้เพิ่งประสบอุบัติเหตุมานะครับอ่ะนี่เลยเพื่อนวันนี้จัดให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะสำหรับใครที่รอชมคลิปอู่ V10 Garage นะวันนี้จัดให้ดูแล้วอีกหนึ่งซุปเปอร์คาร์นะครับแบรนด์ Audi นะเป็นเจ้า Audi R8 เครื่อง V8 นั้นเพื่อนคันนี้ก็หมุนแล้วฟาดมานั้นเพื่อนเห็นได้ข่าวว่าโดนไปถึงตัวถังเนี่ยเพราะว่าคันนี้ตัวถังเขาเป็น monocoque นั้นเพื่อนผมก็ไม่รู้ว่ามันโดนหนักหรือเปล่านะแต่พี่ใหญ่บอกว่า คือรถอะผิดรูปเลยเพื่อนคันนี้ ประเมินค่าซ่อมคร่าวๆแล้วก็อยู่ประมาณ 1,500,000 บาทนั้นเพื่อนแล้วก็อีกอย่างก็คือระยะเวลาการซ่อมก็คือภายใน7วันเพื่อนคือภายใน7วันซ่อมเสร็จแน่นอนเดี๋ยวให้ดูภายในเนี่ย แอร์แบ็กทุกอย่างระเบิดเลยนะเพื่อนเห็นปะ บอกก่อนนะว่า1.5 ล้านไม่รวมข้างในนั้นเพื่อนข้างในก็อีกประมาณ1 ล้านนั้นเพื่อนคอนโซลก็แสนแล้วอ่ะแล้วก็ยังไม่รวมพวกแอร์แบ็กเลยแล้วก็ระบบความปลอดภัยคือแบบมันดีมากรถพวกรถซุปเปอร์คาร์เพื่อนคือล้อด้านหลังอ่ะเขาผิดรูปด้วยนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ถ้าดูสังเกตดีๆอ่ะคือพี่ใหญ่เขาบอกว่าล้อหลังอ่ะมันผิดรูปเพื่อนเห็นว่ามันเบี้ยวเนาะแต่ว่าก็อาจจะต้องทำค่อนข้างเยอะเลยแต่คันนี้ระยะเวลาทำอ่ะ7วันแน่นอนเพื่อนได้ชมแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถ่ายคันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอีก7วันค่อยมาดูนะว่า มันจะเรียบร้อยหรือเปล่าโอเคใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไป
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านแต่งรถสำหรับสาวก Honda กันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะขับ Honda Accord G10 หรือว่า Civic FE Civic FC หรือว่า Civic FK หรือว่ารุ่นไหนของ Honda ทางร้านธัญญาออโต้มีของแต่งครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งล้อเบรกยางโช้คท่อ หรือว่าจะแปลงหน้าจาก Civic FE เป็นตัว Civic Type R หรือจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีครบทุกอย่าง และที่สำคัญ ช่างที่ธัญญาออโต้ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถ Honda มากกว่า 25 ปี และยังเป็นอดีตช่าง Honda ทุกคน เรื่องการถอดประกอบมั่นใจได้ 100%และยังมีบริการรับส่งรถลูกค้าที่เอามาแต่งที่ร้านธัญญาออโต้อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงจูนพร้อมขึ้น dyno และยังมีชุดแต่งคาร์บอนแบรนด์ NK อีกด้วย และยังสามารถสั่งของแต่งแบรนด์ระดับโลกได้อีกด้วยนะครับ และใครที่สนใจอยากจะแต่งรถที่ธัญญาออโต้นะครับ ผมจะขึ้นเพจ Facebook ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทักไปสอบถามราคาของแต่งกันได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญราคาพิเศษแน่นอน
ไปครับทุกคนไปชมเจ้า Audi R8 กันเลยครับผมไปหาทางพี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาบุก V10 Garage หน่อยเนาะพี่เนาะ
ได้เลย
คันนี้พี่ใหญ่มีคันไหนมาแนะนำผมอีกเนี่ยพี่วันนี้
วันนี้ก็มี Audi R8 เราก็กำลังจะดูว่าเราจะซ่อมให้จบภายใน7วัน
ครับผม7 วันคือซ่อมเสร็จถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับซ่อมเสร็จทุกอย่างเอเวอรี่จบภายใน7วันครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูงานนิดนึงอย่าง Audi R8 คันนี้เป็นตัว V8 ถูกไหมพี่
คันนี้เป็น V8 ครับใช่ครับ
V8 ครับผมคันนี้เจ้าของรถเขาไปประสบอุบัติเหตุอะไรมาพี่ใหญ่
คันนี้ก็ฝนตกถนนลื่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ หมุน
ครับผม
แล้วก็ไปฟาดกับฟุตบาท
ครับ
โครงสร้างบิดทั้งคันครับ
โครงสร้างบิดทั้งคัน
ใช่ครับ
ก็คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวถังคาร์บอนถูกไหมพี่
คันนี้เป็นตัวโครงสร้างตัวถังเป็นอลูมิเนียมแต่โครงสร้างเป็นแบบ
ฮะ
monocoque ของ Lamborghini เลย
อ๋อครับผมครับผมคือโครงสร้างแบบ Lamborghini เลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูความเสียหายนิดนึงก็คือคันนี้โดนด้านหน้าหมดเลยถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับใช่ คันนี้โดนหน้าเต็มครับแต่ว่า
ฮะ
ดูเหมือนจะเสียหายน้อยแต่จริงๆเสียหายค่อนข้างเยอะเพราะว่าโครงสร้างตัวถังรถตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ
ครับผม เดี๋ยวพี่ใหญ่พาดูนิดนึงว่าโดนจุดไหนบ้างที่หนักๆพี่
โอเคเริ่มจากด้านหน้านะครับ
ครับผม
รถก็ได้เข้าไปด้านหน้าตุ้มตรงนี้แล้วก็โครงสร้างตัวนี้ไปกระแทกกับโครงสร้างหลัก
ครับ ครับ
มันเลยทำให้บิดนะครับ
ครับผม
สังเกตง่ายๆว่าบิดยังไงก็เดี๋ยวดูจากล้อด้านหลังทุกอย่างเพี้ยนหมดเลยครับ
ครับผม
เพี้ยนจากสเปคของโรงงานเลย
แต่ว่าไม่ได้ชนไปถึงข้างหน้าเลยถูกไหมพี่เต็ม
ไม่ครับไม่คันนี้
ก็คือเต็มที่มันแค่โดนตัวคัสซีถูกไหมพี่ใช่ไหม
มันโดนคัสซีแล้ว
อ่าฮะ
คัสซีของเขาเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูครับ
ได้พี่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลองมาดูนิดนึงนะ
เริ่มจากคัสซีนะครับตัวนี้
ครับ
มันเป็นเหล็กกล่องนะครับต่อกันแบบโครงสร้าง
ครับ
monocoque
ครับผม
ทีนี้เนี่ยพอชนปุ๊บมันบิดครับ
ดูยังไงอะพี่
ดูยังไงว่าบิดใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ดูจากฐานล้อของรถ
ครับผม
ดูจากทรงของรถซึ่งจริงๆแล้วมันเพี้ยนอยู่มิล2มิลเราดูด้วยสายตาไม่รู้
โอ้โห
แต่ทุกคันเนี่ยทาง V10 Garage เราขึ้นแท่นดึง
ครับผม
แล้ววัดเป็นมิลยังไงก็ตามก็กลับมาสู่สภาพเดิมครับ
ครับผม ครับผมมิล2 มิลนี้ถือว่าเสียหายเลยถูกไหมพี่
เสียหายใช่ครับ
ครับผมนี่นะทุกคนอันนี้คือสภาพกันชนนะเหลือแค่นี้แล้วนะก็คือข้างหน้าเขาไปหมดเลยนะ
ชุดหม้อน้ำไปหมดครับ
โอ้โห
ชุดหม้อน้ำไปหมดแล้วก็
นี่นะ ครับผม
ระบบแอร์ไปหมดครับ
ครับผมทุกคนเรามาดูฝั่งนี้ อย่างฝั่งนี้มันมีอะไรกระทบบ้างอะพี่ใหญ่
การที่รถหมุนนะครับตัวโครงสร้างอลูมิเนียมนี้ฉีกขาดนะครับลองซูมเข้าลึกๆครับจะเห็นเลยครับว่าฉีกขาดข้างใน
อ่าฮะ อ๋อ ดูยังไงอะพี่ว่ามันฉีก
นี่ครับต้องซูมลึกๆนิดนึง
อ๋ออ๋อครับผมครับผม
ครับ
ครับผมอ๋อนี่คือเขาเรียกว่าฉีกถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
ครับผมแล้วเราจะซ่อมยังไงอะเพราะว่าตัวถังมันเป็น
ตัวนี้เราก็จะใช้กาวนะครับแล้วก็การยิงรีเวทครับเราจะไม่เชื่อมครับเชื่อมเมื่อไหร่เสียความแข็งแรงเมื่อนั้นครับ
โมโนคอกเนาะ อ่าฮะ อ่าครับ ครับผม อ๋อ
ยังไงก็ไม่กลับมาได้สเปคถ้ามีการเชื่อมครับ
ครับผม ครับผมแต่ว่าฝั่งตรงเนี้ยก็คือด้านคนขับทุกอย่างด้านข้างมีความเสียหายไหมพี่
ความเสียหายเนี่ยครับดูจากล้อได้เลยครับ
อ่าฮะ
มันหุบเข้าไปแล้วมันกระแทกเข้าไป เรายังต้องตรวจเช็คดูว่าเข้าเครื่องยนต์ไหมแต่เท่าที่เราดูอ่ะน่าจะไม่เข้า
อ๋อรู้สึกว่ามันบิดออกมานิดนึงถูกไหมพี่ใช่ไหม
แล้วเรา ใช่ครับมันบิดออกมาครับแล้วก็กระแทกเข้าไปที่ตัวถัง
อ่าครับผม
ตรงนี้เนี่ยซุ้มโช้คอ่ะน่าจะเข้า
อ่า
เลยทำให้ล้อกระดกขึ้นไปครับ
อ่าครับผมแล้วงี้เราจะแก้ไงอะพี่ใหญ่
ก็เดี๋ยวพอเราขึ้นแท่นปุ๊บเราจับซุ้มโช้ค3มิติครับ
อ่าครับ
พอจับปุ๊บเราก็ดีดลงแค่นี้ก็จบแล้วครับ
อ๋อ
ง่ายมากครับง่ายมากสำหรับ V10
ครับผมคันนี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่
ค่าใช้จ่ายคันนี้ประมาณ1.5 ล้านครับ
ประมาณ1.5 ล้านระยะเวลากี่วันนะพี่
ประมาณ7วันครับ
7 วันโหทุกคน7 วันสามารถซ่อมรถได้นะขอดูภายในนิดนึง
ในกรณีของ1.5 ล้านนี่คือ
อ่าฮะ
สำหรับแค่ โครงสร้างตัวถังนะครับ
อ่าครับผม
ถ้าเกิดรวมถึงพวกระบบภายในพวกคอนโซลที่ต้องเปลี่ยนใหม่
อ่า
คันนี้น่าจะปาไปถึง2.5 ล้าน
อ๋ออันนี้ต่างหากเหรอพี่
ใช่ครับใช่เพราะว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเน้นตัวถังเราจึงได้ทำการ fix เรื่องตัวถังเป็นหลักเลย
อ๋อ1.5 ล้านนี้คือเฉพาะตัวถังนะเพื่อนโอเคโอเค
ใช่ครับเช่าตัวถังครับ ตัวนี้ครับเนี่ยแอร์แบ็กยิงหมดนะครับ
อ่าครับผม
ยิงทั้งหมดรอบคัน
อ่าครับผมเออมีหลายคนสงสัยเนาะพี่ใหญ่อย่างรถที่เกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กที่มันระเบิดออกมาเนี้ย พอเราซ่อมไปแล้วอะแอร์แบ็กมันยังกลับมาใช้ได้งานเหมือนเดิมไหม
คือเราได้ทำการเปลี่ยนครับยังไงก็กลับมาเหมือนเดิมครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
เราไม่ทำเหมือนกับอู่บางอู่
อ่า
ซึ่งใช้ค่าโอห์มเป็นตัวหลอกว่ามีแอร์แบ็ก
อ๋ออ่าครับผมครับผม
ชนเสร็จแล้วไม่ยิง ซึ่ง รถบางคันเนี่ยซ่อมถูก
ครับผม
ชนแล้วไม่ยิง
ครับผม
นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมค่าซ่อมของเราถึงได้ราคาประมาณนี้ไม่เหมือนกับบางอู่บอกว่าผมซ่อมได้ในราคาถูกแต่ชนเสร็จแล้วชีวิตคุณก็ถูกตามที่คุณจ่าย
อ่าฮะ อ๋อโอเคโอเคก็คือเนี่ยแอร์แบ็กที่มันระเบิดออกมาคือเรายกของเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนของใหม่เข้าไปถูกป่ะพี่
ถูกต้องใช่ครับใช่
อ๋อโอเคแต่ว่าภายในคือไม่ได้ถึงคนขับเลยถูกไหมพี่
คันนี้ไม่ถึงคนขับครับ
ไม่ถึงเลยก็คือภายในคอนโซลทุกอย่างเราไม่ต้องไปเปลี่ยนนั้นเพื่อนคือมันไม่ถึงตัวรถเลย
คอนโซลตัวนี้ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนเพราะว่าแอร์แบ็กยิงครับ
อ๋อคือต้องเปลี่ยนใช่ไหมพี่อ๋อครับผมครับผม
ใช่ครับใช่ คอนโซลนี้ก็หลักแสนครับ
โอ้โหก็ต้องเปลี่ยนคอนโซลด้วยเหรอพี่
ใช่ครับใช่
ก็คือเราไม่ได้เปลี่ยนแค่แอร์แบ็กเหรอพี่
ใช่ครับต้องเปลี่ยนคอนโซลด้วยครับ
โอ้โหเพิ่งรู้นะ <laughs> ทุกคน
เปลี่ยนคอนโซลแล้วก็โดยรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆจะมีตัวแก๊สยิงที่
อ่าฮะ
belt ด้วยครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเข็มขัดนิรภัยจะมีลูกแอร์แบ็กอยู่ด้วยครับ
โอ้โห อ๋องี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอพี่
เปลี่ยนด้วยครับเปลี่ยนด้วยครับ
โอ้โหแล้วภายในนี้อีกเท่าไหร่เนี่ยพี่
ก็พี่ตีกลมๆน่าอยู่มาเกือบล้านครับ
โอ้ประมาณ2.5 ล้านนั้นเพื่อนเฉพาะตัวถังก็1.5 ล้านถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับใช่เพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยก็ประสงค์จะทำเป็นคาร์บอนแล้วก็
ครับผม อ่า
ทำหนังคันนี้ให้เป็นหนัง Nappa เต็มคัน
อ๋อครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคำถามพี่ใหญ่มีหลายคนถามเนาะว่า รถพวกเนี้ยรถสปอร์ตเนาะมันเป็นค่ายออดี้ทำไมเขาถึงไม่ไปเข้าที่ศูนย์เขาอะพี่
คืออย่างอันดับที่1นะครับเรื่องเวลาในการซ่อม
อ่าครับ อ่าครับ
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เวลา
อ่าครับ
ถ้าเกิดคุณพร้อมจ่ายคุณก็จะสามารถได้งานที่เร็วขึ้น
อ่าครับผม
เพราะอะไรทั้งหมดเนี่ยครับทางเราเองอ่ะเรานำเข้ามาเองและบางชิ้นเราก็เช็คสต็อกทั่วเอเชียถ้าเอเชียที่ไหนมีพี่ใหญ่วิ่งไปเอามาให้หรือไม่เราก็ให้เพื่อนเราส่งมาให้ครับ
อ่าครับ ครับผม อืม อ๋อก็คือเราสั่งตรงถูกไหมพี่ใหญ่
เราสั่งเองจากศูนย์ออดี้ในเอเชียทั้งหมดครับคันนี้เพราะถ้าเกิดคุณไปสั่งตามศูนย์กำหนดคือ 21 วัน
อ๋อ 3 เดือนแน่นอน <laughs> ถูกไหมพี่
ถึง 45วันแล้วแต่ครับ
อ่าครับผมครับผมยังไม่รวมระยะที่ซ่อมอีกถูกไหมพี่
ถูกต้องใช่ครับ
อย่างต่ำก็น่าจะ3 ถึง 4 เดือนถูกไหมพี่ใช่ไหมถ้าหนักๆก็6
ถูกต้องใช่ครับ
เดือนใช่ไหมรถพวกนี้
ใช่ครับ สภาพนี้โดยปกติถ้าเป็นอู่ทั่วไปก็มา6เดือนครับ
ประมาณ6 เดือนนี่นั้นเพื่อนแค่สภาพแค่นี้นะถ้าไปเข้าพวกแบบตามศูนย์หรืออะไรเงี้ย6 เดือนต้องมีนั้นเพื่อนยังไม่รวมระยะเวลาสั่งของถูกไหมพี่แต่พี่ใหญ่คือรับจบ7
ถูกต้องใช่ครับ
วันเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องอะไรเนี่ยพี่ตีไป2วัน
<laughs> อ่าครับผม
อีก5 วันสำหรับในการทำงานของเราครับ
อ่าครับผมแล้วอย่างเรื่องสีถามนิดนึงสีทำไมมันถึงแห้งไวจังพี่
คืออย่างนี้ครับเรามีห้องอบนะครับเรามีห้องพ่นสีครับ
อ่าฮะ อ๋อคือเป็นห้องอบแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วสีที่เราใช้เนี่ยเป็นสีนกแก้วเต็มระบบครับมาตรฐานเดียวกับโรงงานเบนซ์
อ่าครับผม อ่าครับ
BM และปอร์เช่ครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวผมขอดูงานตัว Porsche Cayenne คันนี้นิดนึงพี่ใหญ่
ได้ครับได้
อย่าง Cayenne คันนี้รอทำอะไรอะพี่
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการประกอบครับ
อ่าครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะประกอบขึ้นแล้ว
ครับ
คือตอนนี้ก็พอโครงสร้างตัวถังเราเสร็จเราก็จะวางสายไฟก่อน
อ่าฮะ ครับผม
พอวางสายไฟปุ๊บเราก็ไปเริ่มไล่ข้างใน
ครับผม
พอเริ่มไล่ข้างในเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องขึ้น
ครับผม
ก็ประมาณ2วันก็น่าจะเรียบร้อยครับ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรถรายละเอียดมันเยอะ
อ่าครับ
ประกอบขึ้นจริงอ่ะ2วันแต่เก็บรายละเอียดอาจจะหลายวันครับ
อ่าครับผม ครับผมแต่ว่าตัว Cayenne คันนี้เสร็จก่อนปีใหม่แน่นอนถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
ครับผมโอเคได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดมีโอกาสนั้นเพื่อนคันนี้วางเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว fitting เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวเพิ่มให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะว่าเขาจะเสร็จสมบูรณ์หน้าตาออกมาประมาณไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากอู่นิดนึงดีกว่าว่าที่อู่ทำอะไรบ้างพี่ V10 Garage
V10 Garage เราซ่อมรถทุกประเภทครับ รถชนรถโดนน้ำท่วมหรือว่ามีปัญหากับประกันภัยทางเราดูแลให้หมดแต่ทางเราจะ ชำนาญเรื่องโครงสร้างของโมโนคอกโครงสร้างอลูมิเนียมทั้งหมด แล้วที่สำคัญที่สุดคืออยากแรงอยากสวยจบในที่เดียวครับ
ครับผมได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าขอไปชมตัวพานาเมล่าหน่อยเนาะพี่เนาะนี่นั้นเพื่อนคันนี้เลยโอเควันนี้ขอบมากพี่ใหญ่
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบมากครับนี่นั้นเพื่อนวันนี้ก็จัดให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะชมรถประเภทนี้นะที่เกิดอุบัติเหตุนะว่าทางอู่เขาจะซ่อมยังไงนะสำหรับใครที่มีรถอยู่แล้วแล้วเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะจมน้ำน้ำท่วมหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมาหมุนฟาดอะไรเงี้ยพี่ใหญ่แกรับจบหมดเลยนะเพื่อนและอีกอย่างคันนี้ใช้ระยะเวลาแค่7วันเท่านั้นเพื่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยว7วันคันนี้ซ่อมเสร็จเดี๋ยวค่อยไป test ให้ดูนั้นเพื่อนว่าทุกอย่าง handling จะยังเหมือนรถเดิม Audi R8 V8 อยู่หรือเปล่านะครับประมาณนี้เนาะก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพยายามให้ดูรถที่อู่นะว่าเขาทำอะไรบ้างถ้าเกิดใครชอบฝากกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย